สวัสดีค่ะน้องๆกลับมาพบกับพี่กันอีกครั้งแล้วนะคะวันนี้พี่มีเรื่องการเขียนคำขวัญมาฝากน้องๆกันด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกับแก้วกันเลยค่ะเป็นอะไรไปจ้าแก้วนั่งหน้าเครียดเชียวคุณครูให้แต่งคำขวัญข้อเตือนใจค่ะแต่แก้วยังคิดไม่ออกเลยค่ะคุณพ่อช่วยอธิบายเรื่องคำขวัญให้แก้วฟังหน่อยได้ไหมคะได้สิจ้าถ้าอย่างนั้นตั้งใจฟังดีๆนะ คำขวัญหมายถึงถ้อยคำสำนวนที่แต่งขึ้นเพื่อเป็นข้อเตือนใจและโน้มน้าวจิตใจชวนให้ปฏิบัติตามคำขวัญแก้วรู้ไหมจ๊ะว่าคำขวัญมีความสำคัญอย่างไรไม่รู้ค่ะคุณพ่อคำขวัญมีความสำคัญมากเพราะเป็นเครื่องมือที่ใช้เตือนใจชักชวนจูงใจคนในสังคม ให้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหรือเป็นคำโฆษณาประชาสัมพันธ์สินค้าบริการของบริษัทห้างร้านหรือหน่วยงานต่างๆคุณพ่อคะแล้วองค์ประกอบของคำขวัญมีอะไรบ้างคะองค์ประกอบของคำขวัญมี3ส่วนคือความมุ่งหมายหรือแนวคิดข้อความหรือเนื้อหา ศิลปะแห่งการใช้ถ้อยคําองค์ประกอบทั้ง3ส่วนนี้จะประสม,มกลมกลืนกันในตัวคําขวัญน,นั้นอย่างเหมาะสมต่อไปคือลักษณะของคําขวัญที่ดีจะต้องมีองค์ประกอบดังนี้มีเจตนาที่ดีต่อผู้ฟังผู้ปฏิบัติหรือผลประโยชน์ของส่วนรวมเช่นคําขวัญเชิญชวนงดการสูบบุหรี่ คำขวัญเชิญชวนให้ประหยัดน้ําประหยัดไฟเป็นต้นมีเป้าหมายชัดเจนเพียงเป้าหมายเดียวเช่นเพื่อให้เคารพกฎจราจรหรือเพื่อให้ช่วยรักษาความสะอาดของถนนเป็นต้นมีเนื้อหาครอบคลุมเป้าหมายไพเราะสัมผัสคล้องจองมีพลังโน้มน้าวใจผู้ฟังให้จำและปฏิบัติตามอ๋อหอคุณพ่อ คำขวัญสามารถทำให้คนที่อ่านหรือฟังกลับตัวเป็นคนดีได้เลยนะคะใช่จ้ะแก้วคุณพ่อคะแล้วคำขวัญมีขั้นตอนในการเขียนยังไงบ้างคะขั้นตอนในการเขียนคำขวัญนั้นถ้าเป็นคำขวัญที่ดีต้องเป็นข้อความสั้นๆไพเราะมีพลังในการโน้มน้าวใจผู้ฟังเขียนครอบคลุมเป้าหมายที่กำหนดไว้อย่างชัดเจนขั้นตอนในการเขียนคำขวัญ มีดังต่อไปนี้เริ่มจากขั้นเตรียมเราจะต้องกำหนดจุดมุ่งหมายให้ชัดเจนว่าจะให้ผู้ฟังคิดหรือปฏิบัติเรื่องอะไรอย่างไรกำหนดกลุ่มผู้ใช้คำขวัญว่าเป็นคนกลุ่มใดเช่นคำขวัญสำหรับเด็กต้องเขียนให้ง่ายกว่าคำขวัญสำหรับผู้ใหญ่ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่จะเขียนคำขวัญขั้นลงมือเขียน เรียบเรียงข้อความที่จะเขียนเป็นร้อยแก้วให้มีเนื้อหาครอบคลุมเป้าหมายที่กำหนดไว้เรียบเรียงข้อความให้เป็นข้อความที่มีสัมผัสและมีถ้อยคำที่มีพลังโน้มน้าวใจโดยลองเขียนดูหลายๆข้อความแล้วพิจารณาตัดข้อความที่ไม่เหมาะสมออกไปจนเหลือข้อความที่พอใจประมาณ3-4ข้อความเลือกข้อความที่ดีที่สุดเอาไว้ใช้ และสุดท้ายขั้นตรวจทานนำความขวัญที่ได้มาพิจารณาตรวจทานการใช้คำที่ถูกต้องตามความหมายและความนิยมและการเขียนสะกดการัน น้องคะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้เรื่องคำขวัญกันต่อเลยดีกว่าค่ะเมื่อแก้วรู้ถึงหลักการต่างๆเรื่องคำขวัญแล้วเดี๋ยวมาดูเรื่องการเขียนคำขวัญกันบ้างนะจ๊ะการเขียนคำขวัญสามารถเขียนได้3มแบบดังนี้คือการเขียนแบบคำคล้องจองการเขียนคำขวัญแบบร้อยกรองการเขียนคำขวัญแบบร้อยแก้ว คุณพ่อคะแล้วการเขียนคําขวัญในแต่ละแบบมีความแตกต่างกันยังไงอะคะการเขียนคําขวัญในแต่ละแบบนั้นมีความแตกต่างกันดังนี้จ้ะเริ่มจากการเขียนแบบคําคล้องจองหมายถึงการใช้คําที่สระเสียงเดียวกันและถ้ามีตัวสะกดจะต้องอยู่ในมาตราหรือแม่เดียวกันแต่เสียงวรรณยุกต์ไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน คำคล้องจองอาจเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำสัมผัสซึ่งมีลักษณะของการสัมผัสสองลักษณะคือซึ่งคำสัมผัสนั้นมีลักษณะของการสัมผัสสองลักษณะคือคล้องจองโดยสัมผัสอักษรเช่นเกิดแก่เขาของมั่งมีคล้องจองโดยใช้เสียงสระสัมผัสเช่น มีดีมาตาปูดูแก้วรู้ไหมจ้าว่าคำคล้องจองนั้นมีตั้งแต่หนึ่งพยางขึ้นไปการเขียนคําขวัญน,นั้นคําสัมผัสไม่ได้กำหนดตายตัวเราต้องสังเกตเองบางครั้งก็สัมผัสคําเว้นคําพยางเว้นพยางคําติดคําพยางติดพยางบางครั้งหลายคําจึงใช้สัมผัส การเขียนคํำขวัญในลักษณะคําคล้องจองนี้สำคัญที่ช่วงจังหวะสัมผัสว่าเหมาะสมหรือไม่ตัวอย่างเช่นสาลี่ดีที่สุดเป็นคําขวัญที่คล้องจองแบบพยางติดพยางทานหินลือชารถม้าลือลั่นเป็นคํำขวัญที่คล้องจองแบบคำเว้นคําต้นไม้คือเพื่อนชีวิตเจ้าดูดอากาศพิษแทนข้า เป็นคำขวัญที่คล้องจองแบบเว้นหลายคำการเขียนคำขวัญโดยส่วนมากที่พบเห็นจะนิยมเขียนเป็นแบบคำคล้องจองเพราะเขียนง่ายกว่าร้อยกรองและอ่านลื่นไหลกว่าร้อยแก้วเพราะมีเสียงสัมผัสเช่นดื่มนมทุกวันสุขสันต์แข็งแรงหนังสือคือมิตรสื่อความคิดให้ก้าวไกลบ้านเมืองจะสะอาดถ้าปราศจากคนมักง่าย ต่อไปคือการเขียนคําขวัญแบบร้อยกรองหมายถึงการใช้ถ้อยคําที่ผูกขึ้นตามแบบบังคับของคําประพันธ์ชนิดนั้นๆได้แก่โครงฉันกาบกลอนและไร่การเขียนคําขวัญโดยใช้รูปแบบร้อยกรองเต็มบทตามลักษณะคําประพันธ์ไม่ค่อยนิยมเพราะใช้คํามากและยาวไปดูไม่เหมาะอาจจะมีบ้างก็ตัดมาเป็นบาท หรือวักเช่นมีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาทอย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์มีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจงอย่าจ่ายลงให้มากจะยากนานพระคุณแม่ยิ่งใหญ่เปรียบได้ดังผืนพระสุธาโอบอุ้มชุบชีวาควรเทิดค่าทดแทนพระคุณ และสุดท้ายเป็นการเขียนคำขวัญแบบร้อยแก้วหมายถึงถ้อยคำที่เรียบเรียงขึ้นอย่างไพเราะโดยไม่มีข้อบังคับในเรื่องของสัมผัสเอกโทการเขียนคำขวัญโดยใช้ร้อยแก้วเขียนได้ง่ายถ้ารู้จักใช้คำก็จะได้คำขวัญที่มีความหมายที่ดีได้เช่นสามัคคีคือพลังมีลักษณะการใช้คำน้อยกินความมากจงทำดีจงทำดี จงทำดีมีลักษณะเป็นการใช้คำซ้ำคนขับเก่งกว่าท่านมีแต่ตายเสียแล้วมีลักษณะเป็นการใช้แนวคิดเด่นที่สุดแล้วก็โคลามีลักษณะเป็นการใช้แนวคิดใหม่เป็นอย่างไรบ้างแก้วพอเข้าใจบ้างไหมลูกคุณพ่ออธิบายละเอียดมากขนาดนี้แก้วเข้าใจจ่มแจ้งเลยค่ะน้องๆคะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้เรื่องคำขวัญกันไปพอสมควรแล้วน้องๆต้องฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอนะคะแล้วกลับมาพบกับพี่ได้ใหม่สวัสดีค่ะ